สวัสดีครับ รีวิว Steed600 นะครับ ยางเต็มครับผม แต่งแผงคอเบสมานะครับ ต่อโช้คมาเรียบร้อย กาดหม้อน้ำแต่งครับ ครอบสายพานแต่งครับ ฮาร์เลย์ ถังมีบุบนิดนึงนะครับ สติกเกอร์แปะไว้ ล้อหลังโตครับ ปั๊มเบรกคู่นะครับ ฟังเสียงกันนะครับ ขอบคุณครับ